ก็คือพริกฮาบาเนโรเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก คือเผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าพริกขี้หนูบ้านเรา เผ็ดมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเผ็ดขนาดไหน เดี๋ยวลองให้อาจารย์ลองชิมดูนะคะว่าเผ็ดขนาดไหน
เราจะมาลองชิมดูนะครับ อืม เนื้อพริกเยอะมาก เผ็ด
<laughs> หาน้ำหาน้ำ
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาดูการปลูกพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพริกฮาบาเนโรนะครับเป็นพริกปีศาจพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกวันนี้พิกัดเราอยู่ที่ฟาร์มคุณนายเอนะครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะฟาร์มคุณนาย
ชื่อนี้ชื่อฟาร์มอะไรครับพี่เอ
ฟาร์มคุณนายออร์แกนิกค่ะ
ฟาร์มคุณนายออร์แกนิกพิกัดที่
บ้านหนองบัวเงินหนองบัวทองค่ะ อำเภอ เมือง ตำบลหนองไผ่อุดรนะคะ
ตำบลหนองไผ่อุดรธานีนะครับพี่เอมีแนวคิดยังไงครับที่มาทำเกษตรครับ
คือ แรกเริ่มคือต้องการได้ผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็ผลไม้ที่เราชอบทาน
แล้วพี่เอมีหลักการในการทำเกษตรยังไงครับผม
ก็คือเอ่อชอบชอบทานอะไรก็ปลูกที่ในสิ่งที่เราชอบค่ะ ผสมผสานค่ะ ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่า ต้องปลอดสารเคมี
วันนี้พี่เอจะมานำเสนอพืชผักอะไรที่เด่นที่สุดในในสวนเราตอนนี้ครับที่กำลังมาแรงที่สุดร้อนแรงตอนนี้คือ
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ก็คือกำลังฮิตเลยนะคะ ที่กำลังฮิตก็เลยเอ่อก็คือพริกฮาบาเนโรเป็นพริกที่ เอ่อขึ้นชื่อว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก คือเผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าพริกขี้หนูบ้านเรา เผ็ดมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็สวยงามด้วย ถ้าเกิดแบบปลูกประดับ
เมล็ดพันธุ์พี่เอได้มาจากไหนนะครับ
มาดากัสการ์ค่ะ
ก็เอามากี่เม็ดครับผม
เออตอนเอามาเนี่ยเอามาเป็นแบบลูกพริกเลยค่ะ
เอามาเป็นลูก
เอามาเป็นลูกพริกค่ะ เอามาประมาณห้าลูก ลูกจะป้อมๆเล็กๆนะคะ เหมือนพริกหวานบ้านเรา แต่ว่าลูกจะเล็กๆน่ารัก คือแฟนเขาไปทานอาหารนะคะ ที่นู่นแล้วก็ เออเขาก็เอาเอาน้ำพริกอันนึงอ่ะมาให้เขาชิม แล้วทีนี้เขาชิมแล้วเขาว่าอุ้ยทำไมแบบเผ็ดมากจังเลย เขาก็เลยถามคนคนท้องถิ่น ของคนที่นู่นเขาก็บอกว่าพริกอันเนี้ยชื่อว่าฮาบาเนโร เป็นพริกที่เผ็ดมาก เขาก็เลยเออขอซื้อขอซื้อเมล็ดพันธุ์มา แล้วก็เลยเอามาให้ ก็เลยเอามาที่สวนลองลองเพาะดูค่ะ
แล้ววิธีการปลูกยังไงครับเอ
วิธีการปลูกใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มจากเพาะด้วยเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพาะเมล็ดตอนที่ได้มาเมล็ดก็ยังยังสดอยู่ แต่ว่าก็ เราเราก็จะเอาแกะแกะเมล็ดออกมา แล้วก็เอามาตากแดด ตากแดดให้แห้งก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เพาะ เพาะกับดินพีทมอส วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ คือหนึ่งลูกของเขาอ่ะจะมีเมล็ดไม่ไม่เยอะมากนะคะ นี่คือเมล็ดข้างในมันนะคะ
เราเพาะด้วยเมล็ดใช่ไหมครับ การปลูกของมี
ใช่ค่ะเพาะเมล็ดค่ะ ก็คือเราจริงๆอันอันนี้คือเมล็ดสด แต่อันนี้คือเมล็ดที่แห้งแล้วนะคะ
อันนี้ให้ดูเมล็ด
เวลาเวลาเราจะเพาะเราต้องเอาเอาเมล็ดที่แห้งค่ะ ก็คือเราก็เตรียมเตรียมถาดเอาไว้ค่ะ ถาดดินเอาไว้ เนี่ยนะคะ ก็อันนี้คือดินที่เราเตรียมเอาไว้แล้วแล้วเราก็เอาเมล็ดเนี่ยค่ะเขาลงหลุม
ครับ
หลุมหลุมง่ายๆค่ะ บางๆค่ะ เจาะเจาะหลุมนะคะ แล้วก็เอาเมล็ด ไม่ต้องไม่ต้องฝังเขาลึกมากค่ะทำแบบนี้นะคะ ก็แล้วก็รดน้ำเขารดน้ำก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ใช้เวลากี่วันครับมันถึงจะงอก ประมาณเจ็ดวันเนาะ
ใช่ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็จะเริ่มงอก
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การงอกนี่มันมันไม่มันจะยากหน่อยอะนะคะ มันจะยากหน่อย แล้วก็ใช้เวลานิดนึงในการงอก
ครับ
ค่ะ ก็ง่ายๆค่ะแบบนี้
วิธีการเพาะเมล็ดก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่ลงถุงแล้วเนาะลงแปลงแล้วครับ
ค่ะ ทั่วไป ค่ะ
อันนี้ก็คือได้กี่วันแล้วครับ
อันนี้คือที่เพาะเอาไว้แล้วเจ็ดวันเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มงอกเล็กๆแบบนี้
เจ็ดวัน ครับ
เนี่ยค่ะ เมล็ดเมล็ดเขาก็จะเริ่มงอก ก็เราก็จะเอาแบบนี้ เอ่อ ไว้ต่ออีกประมาณ สามสิบ วัน แล้วก็ถึงจะเอาลงในถุงอนุบาลเล็กๆ ก่อนที่จะเอาลงดินนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่มันได้ผลผลิตแล้วดีกว่าค่ะ
ครับ
นะคะ เราก็ดูแลเขาด้วยการให้เขาชอบขี้ไก่มากค่ะ
ใช้ปุ๋ยขี้ไก่
ใช่ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ หนึ่งเดือนก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ
หนึ่งเดือนก็จะเริ่มออกดอกติดผล
ใช่
โอ้ลูกสวยมากเลยครับ
ใช่ ลูกเขาน่ารักค่ะ ตอนแรกๆเขาก็จะเป็นสีเขียว
ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสี เอ่อ เหลืองๆ แล้วก็ส้ม แล้วก็แก่จัดก็จะเป็นสีแดงค่ะ
ลูกดิบนี่กินได้ไหมฮะ
ลูกดิบทานได้ค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ ไม่ ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมาก
ใช่ ถ้าเกิดเผ็ดสุดๆนี่ก็คือต้องเป็นลูกสีแดง
ตอนนี้ก็กำลังทดลองเพาะขยายพันธุ์เนาะถ้าพี่น้องเราสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนี่พี่เอส่งยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็เมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ที่เรา เรา เราตากแห้งแล้ว จำหน่ายอยู่ที่เมล็ดละ สิบ บาทค่ะ
เมล็ดละสิบบาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้นกล้าพันธุ์เราก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ติดต่อทางเกษตรวันหยุดภานุเลยค่ะ
อ๋อ
สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ครับฝากไว้ที่เพจเกษตรวันหยุดภานุนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกหรือว่าพริกปีศาจนะครับพริกฮาบาเนโรนะครับชื่อว่าพริกฮาบาเนโร
ใช่ค่ะ ค่ะ มาจาก มาดากัสการ์
มาจากมาดากัสการ์ของแท้นะครับ ของแท้แน่นอน ระยะเวลาการปลูกจนถึงได้เก็บผลผลิตนี้ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับพี่เอ
ก็ตั้งแต่เพาะเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่เพาะกล้าจนถึงออกลูกนี่น่าจะประมาณสามเดือนค่ะ
ครับ สามเดือน ต้นหนึ่งให้ผลผลิต
ใช่ค่ะ
ดกเหมือนกันนะครับ
ดกค่ะ อยู่ที่วิธีการดูแลรักษาเราด้วย
เพราะว่าดูจากเพจอื่นเขาขายกันลูกละร้อย มาไล่ดูต้นนี้แล้วก็ น่าจะต้นละ เกือบหมื่นเนาะ
ก็ถ้าเกิดสนใจเอาไปปลูกเราก็ ไม่คิดราคาขนาดนั้นหรอกค่ะ
ครับ เป็นเป็นแบ่งปัน
ใช่แบ่งปันหาความรู้ร่วมกันค่ะ
แบ่งปันพี่น้องที่สนใจเนาะในการปลูก เพราะว่าพริกก็สามารถทำ อาหารได้หลากหลายเมนู พี่เอมีเคล็ดลับเทคนิคในการไล่แมลงยังไงบ้างครับ
ก็ใช้เอ่อลูกเหม็นนะคะ ใส่ในขวด ใส่ในขวดแบบนี้นะคะ ก็วางไว้ที่ใต้ต้น แล้วก็พ่นด้วยน้ำน้ำส้มควันไม้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเอ่อน้ำยาน้ำยาสูบนะคะ ก็สลับกันสลับกันพ่น ก็สามวันสามวันก็จะพ่นครั้งหนึ่ง เพราะว่าแมลงจะเยอะนะคะที่สวน เพราะว่าเราเน้นวิธีที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเราก็เลยต้องทำแบบนี้
ประโยชน์ของพริกฮาบาเนโรนี้มีอะไรบ้างพี่
คือมีวิตามินซีสูงค่ะแล้วก็มีวิตามินเอด้วยนะคะสูงค่ะ
วิตามินซีสูง วิตามินเอ
มีประโยชน์ค่ะ
มีประโยชน์บำรุงหัวใจด้วยนะครับ
ใช่ ก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเผ็ดขนาดไหน เดี๋ยวลองให้อาจารย์ลองชิมดูนะคะ <laughs> ลองชิมดูนะคะว่าเผ็ดขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ อืม เนื้อพริกเยอะมาก เผ็ด
<laughs> หาน้ำหาน้ำ
ติดหวานนิดนึงแต่ว่าเผ็ดอร่อยกลมกล่อมนะครับไม่เผ็ดจี๊ดเหมือนพริกขี้หนูบ้านเรา
ไหวไหมเนี่ย
แต่ว่าต้องเตรียมเตรียมน้ำให้พร้อมนะครับตอนนี้ก็คือเผ็ดแต่ว่าเกษตรวันหยุดภานุกินเผ็ดได้นะครับ ก็ถือว่า อร่อยนะครับอร่อย สุดยอดนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยลองต้องลองนะครับ ลูกเดียวนี่เผ็ดหูแดงแล้ว <laughs> เนื้อเยอะมากนะครับ เม็ดน้อย นะทำไมมันถึงแพงเห็นนะครับเม็ดมีนิดเดียว อร่อยนะครับอร่อย วันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณนายเอนะครับที่พามาเยี่ยมชมสวนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ ยินดีเลยค่ะ
ครับ